PP Family ครับคลิปนี้ผมจะนำเสนอ ตัวรองเท้าคอมแบทนะครับ รุ่นในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ผ่านการใช้งานผ่านการฝึก นักเรียนตำรวจนักเรียนนายสิบตำรวจ หรือนักศึกษาวิชาทหารรด.หรือชรบ หรือพลเรือนทั่วไป นี่ครับ คอมแบท หนังวัวแท้ นี่ครับหนังขัด ปุ่มเหลืองเห็นปุ่มเหลืองนั้นแล้วจะรู้เลยว่าเป็นคอมแบทอะไรครับไปดูครับ มาครับ PP Family ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแกะ รายละเอียดของรองเท้าตัวคอมแบทตัวตาไก่ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับนี่ครับก่อนอื่นเรามาดู ในรูปแบบ เต็มของเขาก่อนนะครับนี่ครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นิยมใช้กันทั้งนักศึกษาวิชาทหารนะครับ แล้วก็นักเรียนนายสิบตำรวจนะครับนี่ครับ ตัวนี้ของทางร้าน ก็จะเป็นหนังวัวแท้นะครับหนังวัวแท้ 100% นะครับนี่ ปุ่มเหลืองโคตรของโคตรทนนะครับเย็บพื้นนะครับนี่ นะครับ ไม่ต้องแกะถุงดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันเลยแล้วกัน ก็ถุงหนึ่งก็จะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแล้วกันครับ นี่นะครับ เป็นหนังขัด มันนะครับขัดเงานะครับนี่ เป็นตาไก่ นี่นะครับตาไก่ก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 รูนะครับความสูงก็จะประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ10 นิ้วนะครับ 9.5 ครับ ความสูงประมาณ 9.5 นะครับ ประมาณโดยประมาณนะครับ ทนครับใส่ฝึก นี่นะครับ นี่ ครับ พี่ๆน้องๆท่านใดกำลังมองหาผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานข้าราชการ ใส่ฝึก ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับหรือชรบก็ใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ทางร้านก็จะมี ตั้งแต่เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 ถึงเบอร์ 46 นะครับเบอร์ 12 นะครับ นี่ก็ โอเคเรามาดูแบบชัดๆกันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ หนังวัวแท้นะครับ นี่ครับ นี่ สวยงามหนัง โอเคครับ พื้นก็ โอเคนะครับ นี่ด้านหลัง งานเย็บละเอียดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ราคาก็ หยิบจับต้องได้นะครับ580 บาทนะครับ นี่ นะครับ คอมแบทนะครับ ปุ่มเหลืองในตำนานนะครับ ใครที่เคยใช้ รู้กันอยู่นะครับ ทน โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เต็มใจเสนอนี่ครับรองเท้าคอมแบทครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ PP Family ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ